สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็พบกับเราอีกครั้งนะครับ กับเว็บ Android Price นะครับ เว็บ Android Price ก็จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ 2 ช่องทางนะ ก็คือเว็บไซต์หลักก็คือ androidprice.genusupplier.com แล้วก็ Facebook นะครับ ก็คือ Facebook ไทย Genu Supplier นะครับ ก็เข้าไป Subscribe เราได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม Follow เราที่YouTube ด้วยนะครับ Subscribe เราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ได้เครื่องโทรศัพท์มือถือแบรนด์ THL นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะรู้จักกันดีนะครับ กับแบรนด์นี้นะ THL รุ่นนี้เป็น THL รุ่น T100S นะครับ ก็เป็นเครื่องที่ ผมจัดว่าค่อนข้าง มีคุณภาพ โดยเฉพาะเรื่องกล้องนะ กล้องนี้ค่อนข้างชัดแบบชัดสุดๆ แบบกล้อง 13 ล้านนะครับ แล้วก็กล้องด้านหน้า 13 ล้าน กล้องด้านหลัง 13 ล้านนะ ถือว่าชัด มากๆนะครับ ตัวนี้หน้าจอเป็น Full HD ก็คงไม่ได้มารีวิวกันแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าเคยพูดไปแล้วสำหรับตัวนี้ แต่ทีนี้ที่เราจะมาพูดก็คืออะไร นั่นก็คือสีของ THL นั่นเองนะ จริงๆแล้ว THL จะมีสีทอง วางจำหน่ายด้วยนะครับ แต่ว่าค่อนข้างขายต้องค่อนข้างหายากมากนะฮะ ก็สำหรับตัวผมเองก็ ไปแย่งชิงมานะครับ ก็สั่งมาให้จากซัพพลายเออร์ของหลักของเรานั่นเองนะครับ ก็สามารถเอามาให้ได้นะฮะ แต่ว่าเป็น Limited Edition มากๆนะฮะ ไม่สามารถที่จะ หาได้ง่ายๆนะฮะ ซุกเครื่องถัดไปเนี่ยก็เป็นสีดำหมดเลยนะ ก็ได้มาแค่เครื่องเดียวเองที่เป็นสีทองนะครับ ซึ่งก็ มีลูกค้าจับจองไปเรียบร้อยนะครับ สีทองก็ สวยดีนะ ดู ค่อนข้าง หรูหรานะ ค่อนข้างหรูหรา ตัว texture ด้านหลังเนี่ยจะต่างกับตัวสีดำนะ เท่าที่จับดูตัวสีดำเนี่ยจะเป็นลักษณะพลาสติกเคลือบยาง จับดูแล้วมันจะฝืดๆที่ตัว body เนี่ย จับดูที่ฝืด แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสีทองตัวนี้จะเป็นพลาสติก พลาสติกแบบมันวาวนะครับ จับดูก็ลื่นกว่าแน่นอน จับดูแล้วลื่นกว่านะครับ ส่วนความแข็งแรงทนทานตัวฝาหลังตัว shelf นี่ก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะ ก็ไม่ได้ต่างอะไรนะครับ นี่เราจะให้ดูว่าสีทองเนี่ยมันมาถึงตรงไหนนะ shelf ด้านหลังนะครับ ขอบเฟรมด้านข้างนะครับ มาถึงด้านหน้านะ ด้านหน้านี่นะฮะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะฮะ จะเป็นลักษณะเป็น texture เนี่ยคล้ายๆโลหะเหมือนกันนะ เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยด้านบนตรงเนี้ยนะครับ สีสัน สวยงามดูหรูหรานะครับ อ่ะวันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ ThL T100S นะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจจะจับจองนะฮะสีทองก็ยังพอที่จะสั่งได้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ราคาเท่ากันกับสีดำนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องจับจองกันนิดนึงนะไม่ใช่เป็นอะไรที่หาง่ายนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมมา Subscribe เราเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ